สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติ่งทีวีพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเมาท์มอยทุกเรื่องราวสุดแซ่บซีนเด็ด ประเด็นร้อนจากหน้าจอทีวี วันนี้เราจะมาเมาท์เรื่องที่เห็นข่าวบ่อยๆ เวลาช่วงเทศกาลหนังอะค่ะ โดยเฉพาะที่คานเนี่ยไอ้เรื่อง standing ovation ที่แบบยืนปรบมือกันเป็น10 10นาที มันคืออะไรกันแน่ ปรบกันจริงจังเบอร์นั้นเลยเหรอ วันนี้แหละค่ะซิส มาขยี้กัน
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ จริง ๆ มันเป็นธรรมเนียมที่มีอยู่จริงนะคะ โดยเฉพาะที่คานนี่คือชัดเจนมาก หลังหนังฉายจบเนี่ยแหละค่ะ
เขาปรบมือกันจริง ๆ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แบบแค่ปรบแป๊บ
จริงค่ะ แล้วก็นานมากด้วย มีการจับเวลาเป็นสถิติกันเลยนะ
ๆโห นานขนาดไหนอะครับ เคยเห็นข่าวแบบ 10 นาที 15 นาที
ใช่ค่ะ 6 นาทีเนี่ยบางทีเขาบอกว่าถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะ มีตั้งแต่ 7 9 10 11 12 15 นาที แล้วสถิติสูงสุดๆเลยก็มีอย่าง Pan's Labyrinth ปี 2006 อันนั้น 22 นาที
22 นาที แม่เจ้า ปรบมือกันจนมือเปื่อยแน่ ๆ
หรืออย่าง Fahrenheit 911 ปี 2004 ก็ 20 นาทีค่ะ
แล้วบรรยากาศตอนนั้นมันเป็นยังไงอะครับ คนปรบทีมงานทำอะไร
ทีมงานนักแสดงผู้กำกับเขาก็จะยืนรับเสียงปรบมือไปเรื่อยๆอะค่ะ บางทีก็มีน้ำตาซึม โบกมือทำหน้าเขิน
นึกภาพออกเลยค่ะซิส คงแบบทำตัวไม่ถูกนิดนึง
ๆ ใช่ค่ะ มีคนใน IndieWire หรือ Reddit เขาก็เล่าบรรยากาศประมาณนี้ละค่ะ
แล้วทำไมต้องนานขนาดนั้นนะครับ มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า
มันมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ มันเหมือนกลายเป็นวัฒนธรรมเฉพาะของที่คานส์ไปแล้ว เหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำต่อๆกันมา
อารมณ์แบบไปคานส์ก็ต้องเจอแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วบางทีมันก็มีลักษณะเหมือนการแข่งขันกันไกลๆด้วยนะ ตามที่แบบ Reddit หรือ The Week เขาวิเคราะห์กัน
แข่งกันว่าหนังใครจะได้เสียงปรบมือนานกว่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการวัดพลังกันนิด
อ่าฮะ แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการให้เกียรติกันในวงการ
ให้เกียรติกันยังไงครับ
ก็คือมีความเห็นใน Reddit อะค่ะ เขามองว่าเหมือนเป็นการให้กำลังใจเพื่อนร่วมวงการ เพราะทุกคนรู้ว่า เฮ้ย การทำหนังมันยากนะ วันนี้เราปรบมือให้เพื่อน พรุ่งนี้เพื่อนก็อาจจะปรบมือให้เรา
อ๋อ เหมือนแบบช่วยๆกันส่งเสริมกัน
ใช่ค่ะ แต่ก็มีบางเสียงเหมือนกันนะ ใน Reddit นี่แหละ ที่เขาแอบเรียกว่าเป็นวงการอวยกันเองหรือ industry circle jerk อะไรแบบนั้น
แรงอยู่นะคะซิส แต่มันก็มีมุมนั้นจริง ๆ เลยนะ
มันก็เป็นมุมมองหนึ่งค่ะ แล้วก็มีอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย
คืออะไรครับ
แรงกดดันหมู่ค่ะ หรือ conformity pressure
อ๋อ อันนี้พอเข้าใจได้ คือเห็นคนอื่นยืน เราก็ต้องยืนตาม
ถูกต้องค่ะ ไม่อยากเป็นคนแรกที่หยุดปรบหรือนั่งลง กลัวดูไม่ดีกลัวแปลกแยก
มีคนเปรียบเทียบใน Reddit กับ The Week ด้วยนะครับ แต่ต้องย้ำว่าอันนี้เป็นแค่การเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลนะ ไม่ใช่ความเห็นทางการเมือง
ครับครับว่าไงครับ
เขาเปรียบกับเรื่องเล่าสมัยสตาลิน หรือในเกาหลีเหนือ ที่แบบว่าไม่มีใครกล้าหยุดปรบมือก่อนผู้นำเพราะกลัวจะมีปัญหาตามมา โหฟังดูน่ากลัวนิดๆแต่มันก็สะท้อนจิตวิทยาหมู่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องของความคล้อยตามกลุ่ม
แล้วพวกสื่อล่ะครับ มีส่วนกระตุ้นเรื่องนี้ไหม
โอ้โห มีส่วนเยอะเลยค่ะ สื่อใหญ่ ๆ อย่าง Variety Hollywood Reporter เนี่ย เขาชอบจับเวลากันจริงจังมาก แล้วก็รายงานเป็นข่าวใหญ่เลย จน The Week ถึงกับเรียกว่าเป็น standing O meter ไปแล้ว
กลายเป็นมาตรวัดไปเลย
ใช่ค่ะ พอมันเป็นข่าวมันก็ยิ่งทำให้คนให้ความสำคัญกับเรื่องเวลามากขึ้นไปอีก แล้วก็มีข่าวลือด้วยนะ อย่างกรณีหนังเรื่อง The Paper Boy ที่ The Week เขาอ้างถึง ว่าอาจจะมีการจ้างคนมาช่วยปรบมือเพื่อปั่นกระแส
จ้างคนมาปรบมือมีแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ก็เป็นข่าวลือนะคะ ไม่ยืนยัน แต่ก็มีการพูดถึง หรือบางทีก็มีเทคนิคอื่น ๆ อย่างที่คนใน Reddit เขาตั้งข้อสังเกต ว่าฉายภาพทีมงานบนจอวนไปเพื่อยืดเวลาปรบมือ
โอ้โห สารพัดวิธีเลยนะคะซิส ทั้งวัฒนธรรม แรงกดดันหมู่ การตลาด คำถามสำคัญเลยครับ แล้วไอ้การปรบมือยาวนานเป็น 10 10 นาทีเนี่ย มันแปลว่าหนังเรื่องนั้นมันดีจริง ๆ หรือเปล่า
อีกบทความทายหรือความเห็นส่วนใหญ่ใน Reddit เนี่ยเขามองว่าความยาวของการปรบมือมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพหนังหรือความสำเร็จเสมอไปนะคะ
เอ้าเหรอครับ นึกว่าจะสัมพันธ์กันซะอีก
ไม่เสมอไปอะค่ะ มีตัวอย่างเยอะเลย หนังที่ได้ standing ovation นานๆ แต่พอฉายจริงก็ไม่ปังหรือโดนวิจารณ์เละก็มี
อย่างเรื่องไหนบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเรื่อง The Paper Boy ที่เมื่อกี้พูดถึงได้ไป 15 นาทีเลยนะ แต่สุดท้ายคำวิจารณ์ออกมาคือแย่มาก
อ้าวซะงั้น
หรือล่าสุดเลย Horizon An American Saga ของ Kevin Costner ได้ไป 10-11 นาที แต่พอเข้าฉายก็รายได้ไม่ดีเลยค่ะ
แป๊กนั่นเอง
ใช่ค่ะ หรือ Mud ปี 2012 ได้ตั้ง 18 นาทีก็ไม่ได้ถือว่าดังเปรี้ยงปร้างอะไรมากมาย
อืแสดงว่าวัดผลจริง ๆ ไม่ได้เท่าไหร่
ถูกต้องค่ะ ในทางกลับกัน หนังอย่าง The Tree of Life ปี 2011 ตอนฉายในเทศกาลนี่มีทั้งเสียงโห่ ทั้งเสียงปรบมือนะ เสียงแตกมาก
แต่
แต่สุดท้ายคว้าพาล์มดอร์หรือรางวัลปาล์มทองคำรางวัลสูงสุดของคานส์ไปได้เฉยเลย
โอ้โห ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะซิส สรุปคือ ไอ้เวลาปรบมือเนี่ย เชื่อถือได้ไม่100%สินะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คนในวงการบางคนให้สัมภาษณ์กับ Screen Daily เขาก็บอกว่าเรื่องจับเวลาปรบมือเนี่ยมันออกจะไร้สาระ silly หรือเสแสร้ง performative ไปหน่อย แล้วเขาก็ยืนยันว่าพวกผู้ซื้อหนังผู้จัดจำหน่ายเขาไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจทางธุรกิจเลย
อ๋อ เขาดูเนื้อหนังจริง ๆ มากกว่า
ใช่ค่ะ ดูคุณภาพ ดูศักยภาพทางการตลาดด้านอื่น ๆ มากกว่าเรื่องเวลาปรบมือ
พอจะเห็นภาพแล้วครับว่าไอ้ standing ovation ยาวๆที่คานส์เนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่มีหลายมิติเนาะทั้งธรรมเนียม สังคม การตลาด แต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้สะท้อนคุณภาพหนังจริง ๆ เสมอไป
ค่ะ มันเหมือนเป็นสีสัน เป็น story ของเทศกาล มากกว่าจะเป็นเครื่องการันตีที่แบบเชื่อถือได้จริงจัง
เราเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับเรื่อง standing ovation ยาวๆ แบบนี้ เคยเจอประสบการณ์ปรบมือมาราธอนที่ไหนกันบ้าง มาเมาส์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องติ่งทีวีของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเมาส์สุดแซ่บจากวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ กดติดตามกันไว้เยอะ ๆ นะคะ
มาถึงตรงนี้ก็น่าคิดนะ บางทีเสียงปรบมือที่ดังและนานที่สุด อาจไม่ใช่เสียงที่จริงใจที่สุดเสมอไปก็ได้เนาะว่าไหม
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
เอาล่ะค่ะ วันนี้เมาส์กันพอหอมปากหอมคอ เราพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆ ในตอนหน้า ที่นี่ติ่งทีวีพอดแคสต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ